สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้ก็มาแต่บรรยากาศยามเช้าๆอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ คือช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่า น่าจะทำงานฟาร์มมาแต่เช้าเนาะเพราะแดดมันร้อนมากนะครับ มา ดูน้ำดูข้าวไก่แต่เช้านะครับ เติมน้ำแต่เช้าเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ไก่เขาจะได้ มีน้ำกินทั้งวันเนาะ และอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าช่วงนี้อากาศ ร้อนจัดนะครับตอนกลางวัน แล้วตอนกลางคืนเนี่ย อากาศเขาแบบ เราอาจจะนอนอยู่ในบ้านเราไม่รู้เนาะลมพัดแรงนะครับ แล้วก็ อากาศเย็นนะทำให้ ไก่นะครับลูกไก่เราที่เราอนุบาลไว้เนี่ยรุ่นประมาณ แรกเกิดจนถึง 2 อาทิตย์เนี่ย เขาจะทนอากาศหนาวกับลมโกกไม่ได้นะครับ จะมีอาการเหมือนจะป่วยนะครับอย่าลืมผสมพาราเฟนนะครับ ไว้กินนะฮะถ้าอาการแย่มากก็ใส่ ม็อกซี่การ์ดนะครับ 50% เข้าไปนะครับผมแล้วก็ กกไฟนะครับ ถ้าเกิดไม่กกไฟเป็นกล่องปิดมิดชิดเนี่ยก็ปิดฝาข้างบนด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ลมเข้านะครับ แล้วไก่มันก็จะอุ่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด เพื่อความชัวร์กกไฟประมาณ 25 แรงเทียนก็กำลังดีนะครับผมตอนนี้ปัญหาของพี่เอฟก็เจอคือเนี่ยล้าวนี้นะครับ เอามาฝึก ให้ออกมาอยู่ข้างนอกเนาะให้อยู่พื้นทราย นะฮะ ก็เลยเจอลมโกกเข้าไปนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เอาลงมาจากกล่องอนุบาลกล่องใหญ่เนาะ เสร็จแล้วพอเราลงมาอยู่ดินเนี่ย แล้วเจอช่วงอากาศ เปลี่ยนนะครับ คือกลางวันร้อนจัดนะครับแล้วกลางคืนลมโกกแล้วมีอากาศหนาวเนาะเขาก็เลยเป็นสภาพนี้ฮะช่วงเช้าๆเนาะ เดี๋ยวสายๆแดดออกหน่อยเขาก็จะฟื้นตัวนะครับ แต่การเจริญเติบโตก็จะเหมือนจะหยุดชะงักไปนะครับผมอันนี้ก็จะเคยคือก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่า เราดูแลนะครับแต่ถ้าเกิดพลาดสักนิดนึงเราก็จะเจอปัญหาเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหพี่เอฟแม่งเทพไม่เป็นอะไรเลย เป็นนะฮะมันไม่มีใครที่แบบ ไม่เจอปัญหาหรอกครับผม มันก็เจอปัญหากันทุกคนเลยเนาะ จะอยู่ที่ว่าเขาจะเอาออกมาบอกหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเขาก็จะรอกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูไก่ ในกล่องกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเอาข้าวมาให้เขากินนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เอฟจะให้ดูอาหารเนาะวันนี้ นี่ครับ ชุดนี้นะครับไม่ได้กกไฟเนาะแต่ก็ต้องปิด ปกติไม่ปิดฝาบนเนาะคราวนี้ก็ต้องปิดรี่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นไก่ชุดเล็กเนาะปิดรี่เสร็จแล้วพี่เอฟจะเอากระสอบหัวอาหารปิดไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ครับไม่ให้เขาเรียกว่าอะไร ลมเข้าไปได้นะครับ แต่ช่วงนี้บ้านพี่เอฟคือ โคตรโคตรแห้งแล้งอ่ะขี้ฝุ่นเลยแบบอลังการมาก นี่นะครับ คือเป็นลูกไก่ชุดใหม่นะครับ ผมที่ พี่เอฟได้จับ มาอนุบาลเองนะครับ ก็จะมีรุ่น1 อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับอันนี้รุ่น2 วัน <coughs> ออกมาตัวเดียวครับ ก็เลยเอามาอยู่กับพี่เขานะฮะก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแม่เขา ฟักในหน้านี้แล้วไปแอบฟักไข่นะครับ ลูกก็เลยออกมา สภาพไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่เนาะ นี่ก็จะกก คือไม่ได้กกไฟเนาะจะพูดผิดว่าจะกกไฟ อันนี้คือแบบว่าปิด ลี่นะครับ แล้วก็ปิดด้วยถุงหัวอาหารข้างบนอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อ กันลมโกกและให้ความอบอุ่นนะครับ คือตอนแรกเปิดไว้อย่างนี้เลย เปิดโล่งไว้อย่างนี้สักประมาณ 2-3 วันครับ แล้วตื่นเช้ามาดูไก่ เอ้าไก่ปีกยาว ลูกไก่ทำท่าปีกยาวนะครับ แล้วก็ มีอาการเบื่ออาหารนะครับ ยืนซึมๆเพียบก็เลยเอ้าแสดงว่าตอนคืน ต้อง มีลมโกกแน่เลยนะครับ ตอนคืนพอตอนคืนสัก4 ทุ่มก่อนนอนเพียบก็เลยเดินลงมาดูอากาศข้างนอกเพราะว่าเวลาเราอยู่ในห้องเราจะไม่รู้ไงเราคิดว่ามันเป็นหน้าร้อนมันร้อนเนาะพอตอนคืนออกมาดูโอ้โห ลมแรงนะครับ แล้วก็อากาศเย็นก็เลย รู้เลยว่าอ๋อแสดงว่าลมโกกเข้าไปในกล่องแน่เลยแล้วอากาศเย็นลูกไก่เลยมีอาการ1ปีกยาวนะครับ2ไม่เบื่ออาหารไม่ยอมกินอาหารนะฮะ ถ้าเกิดเราดูแล้วพื้นไม่แฉะนะครับ ปริมาณลูกไก่อยู่กันแบบไม่แออัดเกินไป แล้วมีอาการแบบว่าปีกยาวหงอยซึมเนี่ยแสดงว่าตอนกลางคืนที่เขานอนเนี่ยเขาได้รับความอบอุ่นไม่เพียงพอเนาะ เพียบก็เลยทำการเอาถุงหัวอาหารปิด1ชั้นนะครับ แล้วคลุมลี่นะฮะ ลองดูก่อนเพื่อที่จะไม่กกไฟเนาะ ก็อาการดีขึ้นนะครับ แค่2วันก็อาการดีขึ้นกินอาหารปกติ แล้วคราวนี้เรามาดูหัวอาหารกันครับ ถุงหัวอาหารเป็นแบบนี้นะครับ ไก่เล็กนะครับ ไม่ใช่ไก่แรกเกิดนะฮะอาหารเป็นเม็ดนะครับ ถุงสีเหลืองนะครับ โปรตีน 21% นะฮะ ดูตามเลยนะครับผมและเม็ดเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะเอาเม็ดให้ดูนะครับนี่นะครับเม็ดหัวอาหารนะครับเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นผงๆเนาะเห็นไหม แสงมาเริ่มมาแล้วโอเคนี่เดี๋ยวพี่เราให้ไก่ดูก่อนเนาะเขาก็จะเป็นเม็ด เหมือนหัวอาหารหมูนมแล้วมันที่มันแตกๆอะ <laughs> ที่มันป่นๆแล้วก็เอามาทำนะครับโอเค แต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะบอกว่าเหมือนนะเดี๋ยวเพื่อนก็จะติ้งต่างว่าอ๋อแน่เลยโอเคครับเดี๋ยวให้ลูกไก่กินให้ดูนะครับ คราวนี้นะครับไก่อายุตั้งแต่1 เดือนครึ่งนะครับจนถึงแม่ไก่นะครับและรวมถึง ไก่หนุ่มนะครับที่เราเตรียมไว้ส่งลูกค้าเนี่ยเพียงว่าจะให้กินหัวอาหารตัวนี้ครับ 7110นะครับหัว อาหาร หมูรุ่นนะครับสำหรับหมูอายุน้ำหนัก 25-40 กิโลนะครับผมโปรตีนจะอยู่ที่ 18% นะครับ นี่ฮะ ทำไมถึงใช้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่านะฮะมันมีทั้ง โปรตีนนะครับมีทั้ง แคลเซียมนะครับที่จะให้หมูเนี่ยขยายโครงสร้างใช่ไหม มันก็เลยเหมาะกับการที่จะให้ ไก่ในฟาร์มเราเนี่ยหรือสัตว์ในฟาร์มเราไม่ว่าเราจะเลี้ยงสัตว์อะไรที่ต้องกินหัวอาหารนะ เขาก็จะได้รับสารอาหารที่ค่อนข้างเพียงพอนะครับเช่นแม่ไก่อย่างเงี้ยช่วงที่เขาไข่เสร็จแล้วนะครับแล้วกำลังจะพอเราแยกลูกออกไปเนี่ยเขาก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะกลับมาไข่ใหม่เนี่ยหัวอาหารตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยเสริมแคลเซียมเสริมวิตามินทั้งหลายแหล่นะครับทำให้เขากลับมาไข่ได้เร็วนะครับภายในประมาณ2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ ไม่เกิน3 อาทิตย์อย่างเงี้ยครับผมและช่วงที่แม่ไก่ฟักไข่แล้วก็ผสมให้แม่ไก่กินแม่ไก่ก็จะไม่เครียดนะครับ ก็จะได้รับแคลเซียมเพียงพอนะครับช่วงที่เขา ไข่แล้วเสียแคลเซียมออกไปเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะผสมให้ไก่ หนึ่งเดือนก่อน1 เดือนถึงเดือนครึ่งให้กินนะฮะก็จะผสมให้กินทั้งบ้านเลยก็จะมี ไก่ตั้งแต่รุ่น1 เดือนนะครับจนถึงรุ่น3 เดือนนะครับเราก็ยังจะผสมอยู่ ผสมหัวอาหารนะ ข้าวเปลือกนะครับกับหัวอาหารนะรุ่น1 เดือน1 เดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ยจะผสมแต่ข้าวเปลือกกับหัวอาหารนะครับผมแต่พอเป็น2 เดือนถึง3 เดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มผสมข้าวโพดเข้าไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้1 เดือนก่อนเนาะ อันนี้ของ1 เดือนนะครับส่วนผสมก็จะเป็น ข้าวเปลือก1 2 3นะครับผมแล้วก็หัวอาหารนะฮะดูนะฮะตักให้ดูเลย หัวอาหาร1 2 3นะฮะ1 ต่อ 1เลยนะครับผม อย่างนี้เลย แล้วเราก็ตักใส่ แล้วเราก็เอาไปให้ลูกไก่กัน จับแน่นๆนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่เราเจอเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาชุดนี้ไม่ค่อยรุมเท่าไหร่นี่ อันนี้รุ่นเดือน2 เดือนละ โอ้โหโดนโจมตี นี่ไงรุ่นนี้ร้ายแล้วครับ ชุดนี้จะดู ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่านะครับผม ยกรุ่นเลยนะฮะเพราะว่า ช่วงอากาศเปลี่ยนนะครับ กลางวันร้อนกลางคืนหนาวถ้าจะดูแลยากหน่อยนะครับสำหรับลูกไก่ที่เรา ต้องเอาลงรังช่วงนี้พอดีนะครับก็จะเกิดปัญหาปรับสภาพลำบากนะครับผมนี่ มียืนหงอยอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ยังกินข้าวกันดีอยู่เนาะก็น่าจะเสียหายบ้างนะครับ บางส่วนนะฮะเห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวน้ำผมจะต้องผสมม็อกซี่การ์ดนะครับ วันนี้ น่าจะฟื้น ชุดเนี้ยน่าจะฟื้นนะครับ แต่2ตัวนี้น่าจะต้องวัดดวงกันนะครับ นี่ชุด2 เดือนครึ่งนะครับ อันนี้เขาปรับสภาพจากพื้นเตรียมมาแล้วนะครับ ผมเขาก็เลย ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนะครับ นี่ตอนเช้าเลยเห็นไหม ที่ลงมาดูแต่เช้าเพราะว่าเห็นไหมครับน้ำหมดแล้วเห็นไหมน้ำหมดแล้วเดี๋ยวผมจะต้อง เปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ ผมอันนี้เขาก็จะรอกินข้าว คือถ้าเกิดเราลงมาสายเนี่ยแดดมันจะร้อนนะครับ แล้วเราก็จะทำงานไก่มันก็จะ หิวน้ำขาดน้ำนะครับ เขาก็จะสมบูรณ์เห็นไหมครับอันนี้เขาก็แย่งกันกินอาหารนะครับนี่อันนี้ก็จะผสมข้าวโพดนะครับ เขาก็จะเก็บกินของเขาเกลี้ยง นะฮะ ในมื้อเช้านะครับแล้วให้อีกทีก็ตอน บ่ายๆเย็นๆนะครับ นี่ เราก็ต้องโยนกระจายกระจายให้เป็นจุดๆอย่างนี้นะครับไก่เขาก็จะยืนกินกันเทิดให้จุดเดียวเนี่ยมันก็จะไม่เพียงพอเนาะ กล้องจะสั่นๆนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ อีกสักพักหนึ่งนะครับกล่องที่เตรียมนะฮะก็จะบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่า ลูกไก่เนี่ยช่วงที่เรา เอาลงจากกล่องอนุบาลนะครับกล่องสุดท้ายนะครับคือรุ่นเดือนครึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งเนี่ยเราจะเอาลงจากกล่องอนุบาลนะครับมาฝึกอยู่ล้าวเตรียมดินเนี่ย มันก็จะมีสภาพแบบล้าวเมื่อกี้นะครับผมคือ จะมีหงอยมีซึมบ้างนะครับหรืออาจจะมีการสูญเสียบ้างในช่วงนั้นนะครับแต่มันจะสูญเสียไม่มากเนาะเพราะว่าเขาจะต้องปรับสภาพนะครับในบางช่วงที่อากาศเขาเหมาะสมเนี่ยที่เราจังหวะที่เราเอาลงในช่วงที่อากาศมันโอเคเหมาะสมสำหรับเขาเนี่ยไก่ก็จะไม่มีการทรุดการโทรมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมาเจอในช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวกลางวันร้อนจัดนะครับแล้วก็กลางคืนลมพัดโกกเย็นบาง ลมโกกแรงบางวันเสือกอากาศเย็นจัดอย่างเงี้ยครับไก่เขาก็จะสั่งปรับสภาพไม่ทันเพราะว่าเขายังเพิ่งเดือนครึ่งหรือ2 เดือนที่เราเพิ่งเอาลงมาแล้วบวกกับเราเพิ่งทำวัคซีนนะครับครบนะฮะแล้วก็ เขาก็ต้องมาปรับสภาพรับ เชื้อโรคจากดินใหม่ๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสนะครับทรุดบ้างนะครับสำหรับตัวที่ แต่ว่าจะไม่แข็งแรงก็ไม่ใช่คือสำหรับบางตัวที่แข็งแรงก็อาจจะเป็นนะครับ อันนั้นคือกะเกณฑ์การป่วยไม่ได้เลยนะฮะอยู่ที่ตัวเขาเลยแต่ถ้าเกิดเขาปรับสภาพได้แล้วอย่างเงี้ย2 เดือนเนี่ย คือเขาก็ทนได้แล้ว นะฮะแต่อย่าเพิ่งเอาไปรวมกับไก่ใหญ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขา คือทนกับสภาพอากาศได้แต่ยังทนตีนไม่ได้นะ เราก็รอให้เขาอายุดีๆหน่อยนะครับสัก3 เดือนหรือ4 เดือนขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเพชรก็จะพาไล่ไปดูเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆปรับสภาพไปเขาเนาะโอเคชุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเพชรเติมน้ำเนาะแล้วเดี๋ยวพาไปดูรุ่น3 เดือนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นใหญ่นะฮะรุ่น5 เดือนนะครับตอนนี้เราเริ่มออกจากล้าวเริ่มโปรแล้วเริ่ม professional แล้วเริ่มชักเริ่มไม่กลัวอะไรแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ งั้นนี่แต่เช้านะครับแต่น้ำเขาคงหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ พอเราน้ำมาใส่ให้เขาก็จะรีบวิ่งมากินกันเห็นไหม นี่อันนี้ไม่ได้ผสม ม็อกซี่กาดนะครับผมแล้วก็พาราเฟนก็ไม่ได้ผสมเนาะเพราะหมด กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเสี่ยงออกไปซื้อมาให้ไก่ดีหรือเปล่านะ <laughs> อ้าวนี่รุ่น3 เดือนแล้วเห็นไหมครับ รุ่นนี้อีกสักพักก็จะออกไป เจอบาทาแล้ว โอ้โห นี่ ก็เลือกจุดโยนหน่อย รุ่นนี้ถ้าเกิดไม่เจอ อุบิเหตุปัญหาอะไรก็จะ สบายๆแล้วครับ แข็งแรงดีแล้วเห็นไหมฮะ นี่น้ำไม่หมดนะครับเพราะน้ำเพิ่งเติมไว้เมื่อเย็นนะเขาก็เลย พยายามเติมน้ำไว้ให้ตลอดทั้งวันนะจะไม่ให้เขาขาดน้ำนะครับ หน้าร้อนนี่อันตรายครับขาดน้ำ เพราะช่วงขาดน้ำนานๆแล้วเราเอาน้ำมาเติมให้ใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดเขากินแล้วอาจจะเกิดอาการช็อกนะครับแล้วก็เกิดการสูญเสียได้นะครับผมระวังกันด้วยนะครับเรื่องน้ำนะครับกับ หน้าร้อนนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู รุ่นใหญ่เนาะรุ่น5 เดือนนะครับที่ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับผม5 เดือนนี่ ให้กินข้าวโพดอย่างเดียวละและมีสูตรเด็ด ว่าจะทำยังไงสำหรับการให้อาหารไก่ในรุ่น5 เดือนนะครับผม ติดตามกันนานนิดนึงนะครับกว่าจะเข้าเรื่องนะฮะ มาแล้วพระเอกของเรานี่ ชุด5 เดือนนะครับนี่เห็นไหมฮะเริ่ม เก่งแล้วเห็นไหมครับเขาก็จะวิ่งออกมากินน้ำข้างนอก ผมบอกแล้วว่าให้เอาน้ำไว้ข้างนอกเห็นไหมครับไก่เขาจะวิ่งออกมา กินน้ำข้างนอกนะครับผมและวิธีการให้อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็น ไก่5 เดือนขึ้นไปจนถึงไก่ปล่อยฝูงของเรานะครับ ที่ปล่อยฝูงอยู่ข้างนอกเนาะ อาหารตอนเช้านะครับต้องบอกว่า ให้แค่เขารู้สึกว่า ได้กินน่ะ นี่เห็นไหม แค่นี้พอ นะครับ คืออาหารไก่ปล่อยฝูงเนี่ยตอนเช้าอ่ะ เราให้เขาแค่พอรู้สึกว่าเขา ให้เขารู้สึกแค่พอว่าเขาได้กินนะฮะแค่แบบมีติดกระเพาะนะครับผมแต่ไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยออกไปหากินต่อนะครับผมสำหรับคนที่ปล่อยกว้างนะ คือปล่อยกว้างหรือปล่อยอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับอันนี้ผมล้อมอยู่ในป่ามะนาวเห็นไหม ปล่อยกว้างนะครับตรงนี้เนื้อที่ประมาณเกือบ2 งานนะครับผม นะฮะหรืออาจจะมากกว่านั้นนะไม่ได้วัดนะแต่กว้างมากก็เกือบบางคนก็มาดูว่าเฮ้ยมาเกือบถึงไร่บางคนก็แบบประมาณ2 งานเกือบไร่หน้าอะไรประมาณนี้คือค่อนข้างกว้างนะเพราะว่าผมล้อมไม่ได้วัดนะครับ ล้อมตั้งเสาปูนกันเองเลยนะครับก็ถือว่าเขาหากินได้พอสมควรนะครับเพราะว่ามีต้นไม้อยู่ในนี้นะครับเยอะนะฮะ คือตอนเช้าเราจะให้เขากินแค่รู้สึกว่ามีทุนชีวิตอะมีแรงเพื่อที่จะออกไปหากินต่อนะครับแล้วให้เขาเดินคุ้ยเขี่ยหากินนะครับ ไก่เขาจะได้ไม่ขี้เกียจนะครับแล้วเขาจะได้รับสารอาหารให้เต็มที่และได้ออกกำลังกายนะครับได้วิ่งออกไปไกลๆนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นที่เนี่ยมันต้องปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ไปกินไกลๆแล้วเจอหมาเจองูกินอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ดีนะครับเจอคนขโมยเจอ คนแอบสอยไปกินอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะฮะ เราก็ต้องดูความปลอดภัยเขาด้วยนะครับแล้วให้เขาเนี่ย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะออกไปคุ้ยเขี่ยหากินต่อนะครับผม แต่เราจะมาให้คือตอนเย็น เราจะหนักตอนเย็นนะให้เขากินให้เต็มกระเพาะไก่เขาจะได้ไม่ทรุดไม่โทรมนะครับไก่เขาจะได้อ้วนเหมือนคนไง คนพอมันหนักมื้อเย็นโอ้โห ตอนเช้าไม่กินกลางวันไม่กินกินมื้อเย็นเต็มที่แต่ถ้าเกิดกินอยู่ที่ปริมาณที่ร่างกายต้องการก็ไม่อ้วนไงแต่ถ้าเกิดกินเกินนั้นเข้าไปก็อ้วนไม่ว่าจะกินอาหารกี่มื้อก็ช่างนะครับกินมื้อเดียวนะฮะแต่ร่างกายต้องการแค่5นะครับเรากินมื้อเดียวแต่กินไป7ยังไงก็อ้วนนะครับผมไก่ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดร่างกายเขาต้องการแค่3อย่างเงี้ย แต่ตอนเย็นเราให้กินเข้าไป4หรือ5นะฮะ เขาก็อ้วนไงใช่ไหมงั้นตอนเช้าปล่อยเขาวิ่งเล่นเลยครับถ้าเขากินหน่อยเดียวแล้วให้เขาวิ่งเล่นเนี่ยเขาเริ่มออกไปแล้วครับเริ่มเดินออกไปกันแล้ว ตัวเขาจะเริ่มเดินออกไปไกลๆแล้วเดินออกไปคุ้ยเขี่ยหากินนะครับผม และเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะมาหนัก เขาก็จะมารอกินตอนเย็นนะฮะ นี่ชุดนี้ยังกินน้ำไม่อิ่ม ตอนเช้าเราจะมาเติมน้ำให้เขาตลอดนะครับให้เขาออกมากินข้างนอกนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมเรื่องอากาศนะครับค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อยไก่เล็กนะครับไก่เล็กที่เราอนุบาลเลี้ยงเองโดยที่ไม่ได้ให้แม่เขา กกตอนคืนเนี่ยก็หาอะไรมาปิดคุมให้ความอบอุ่นเขาหน่อยนะครับผมถ้าไม่เปิดไฟกกแต่ถ้ามีไฟกกก็เปิดไฟกกครับ25แรงเทียนพอนะฮะและการให้อาหารไก่ฝูงนะครับผมตอนเช้าก็ให้กินแค่พอเป็นต้นทุนชีวิตนะครับผมให้เขาออกไปหาคุ้ยเขี่ยหากินเองนะฮะแล้วค่อยมาหนักตอนเย็นนะครับให้เขากินให้เต็มกระเพาะเนาะแต่ก็เน้นที่ข้าวโพดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยเขาจะมีสารอาหารอะไรหลายๆอย่างมากกว่าข้าวเปลือกเนาะสำหรับไก่ปล่อยฝูงที่ต้องการให้อ้วนนะครับผม ยังไงไก่เราก็ฝึกกินข้าวเปลือกเป็นอยู่แล้วนะครับ ตอนจับมาส่งลูกค้าเขาก็จะไปกินข้าวเปลือกเป็นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อไก่กิโลนะครับ ทุกอย่างนะครับ กินข้าวโพดอ้วนอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย